กินวิตามินอย่างไรดีไม่ให้ตกค้างในร่างกาย วิตามินที่สามารถสะสมในร่างกายได้มีอยู่ 4 ตัวด้วยกันที่เราเคยเรียนคือ A D E K ดังนั้นถ้าไม่อยากให้วิตามินตกค้างในร่างกายก็ A D E K จะไม่กินก็ได้ ถ้ากลัวว่าจะกินเกินแล้วตกค้างในร่างกาย ส่วนตัวที่ไม่ตกค้างในร่างกายขับออกทุกวันก็คือวิตามิน B กับวิตามิน C นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงกินวิตามิน B กับวิตามิน C เป็นหลักแล้วที่สำคัญก็คือ B กับ C เนี่ยถ้าเราไปดูในตลาดอาหารเสริมเมืองไทยและเมืองนอกจะมีคล้ายกันก็คือเป็นแบบ synthetic ก็คือเป็นสังเคราะห์กับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นจากธรรมชาติดังนั้น ในความคิดเห็นผมส่วนตัวนะ กินจากธรรมชาติ ร่างกายน่าจะขับออกง่ายกว่า ดังนั้นผมเลยกินวิตามิน B กับ C จากธรรมชาติ ใครจะดูตัวอย่างยี่ห้อที่ผมกินอยู่ก็พิมพ์คำว่าวิตามินแล้วกันนะจ๊ะนะดังนั้นสรุปง่ายๆนะครับ ใครกลัวการกินวิตามินแล้วตกค้างในร่างกาย ให้ทำข้อที่ 1 คือวิตามิน A D E K ไม่กินก็ได้ จะได้สบายใจว่าเราไม่ได้กินวิตามินที่สะสมในไขมันในร่างกายเกิน 2 คือเลือกกินวิตามินแค่ B กับ C เพราะมันละลายในน้ำแล้วเราก็เลือกนะครับที่สกัดจากธรรมชาติเวลาดูสกัดจากธรรมชาติ ให้ดูที่มันเขียนว่า extract อย่างเช่น ยี่ห้อที่ผมใช้ใน คลินิกอยู่นะครับ ถ้าใครพิมพ์คำว่าวิตามินเข้าไปเดี๋ยว Facebook จะส่งลิงก์ให้เนี่ย คนที่เขาคิดค้นยี่ห้อนี้นะครับ เขาพยายามจะเอาสารสกัดจากเบอร์รี่ ซึ่งมีวิตามินซี สารสกัดจากเชอร์รี่มีวิตามินซีอยู่ แล้วเอาทั้งสารสกัดนะมาใส่โดยที่ไม่ใส่เฉพาะวิตามินอย่างเดียวนะครับ ให้ใส่สารสกัดไปด้วยจะได้หลายองค์ประกอบทั้งสารต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็วิตามินไปพร้อมกัน จะได้กินแบบสบายใจแบบนี้นะครับ รักทุกคนนะครับ แล้วเจอกันไลฟ์หน้านะครับกับความรู้เจ๋งๆ แบบนี้ที่ผมอยากจะมอบให้คนไทย แล้วก็ทุกคนสามารถแชร์ได้นะครับก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ สวัสดีครับ